สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามวันนี้ยื่นซองผ่าน สิบสอง ใบครับ ผ่านปุ๊บก็ยกโลดครับ วันนี้มายก ขอบคุณพี่ๆการไฟฟ้าที่มาช่วยยกขึ้นรถด้วยครับ วันนี้ สิบสอง ใบครับ หม้อเล็กหม้อ สามสิบ เค วี เอ เป็นสัดส่วนมากครับ ฝากร้านด้วยนะครับ หม้อแปลงทุกสภาพรับหมดครับ เบอร์โทรตามลิงก์ข้างล่างนะครับผม พระรองกับกองขยะ ราคาได้เราไปทั่วไทยครับ ฝากติดตามร้านด้วยนะครับสวัสดีครับ